วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยก็จะทำอาหารให้สามีจ้ะ วันนี้จะแกงเผ็ดจ้า อันนี้หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ซื้อเป็นกระป๋องมาเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใส่พริกหยวกลงไปจ้า หรือพริกปาปริก้า จอยก็อยากจะหาสีเขียวไม่มีสีเขียวเพื่อนๆมันเป็นแพ็คอะมันมีสีแดง สีส้ม แล้วสีเหลืองจอยก็เอามาจ้ะเพราะว่าฝรั่งเขากินนะเขาชอบให้ใส่ผักเยอะๆเพื่อนๆจอยก็บอกว่าแกงเผ็ดมันไม่เคยใส่ผักเยอะๆเด้อแต่เขาบอกว่าเธอก็ดัดแปลงใส่ผักให้ฉันหน่อยฉันอยากกินกินใส่ผักหน่อยอย่างเงี้ย จอยก็เลยเอาผักนี่แหละจ้ะนะเพราะว่าผักพวกนี้ก็โอเคอยู่บางคนก็ใส่ บวบฝรั่งอะซูกินี่บางคนก็ใส่แครอทอะไรใส่ถั่วแขกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแต่จอยไม่ใส่อย่างนั้นไง จอยก็จะใส่หน่อไม้แล้วก็นี่แหละพริกหวานปาปริก้านี่แหละจ้ะ หั่นเสร็จก็ล้างล้างล้างให้สะอาดจ้ะนะ เขาไม่ได้กินนานแล้วจอยก็เลยลงมือทำวันนี้จ้ะ วันนี้จะใช้หน้าอกไก่จ้ะทำเยอะเพื่อนๆทำทีนึงก็ทำทีละเยอะ เพราะว่าไอ้นี่เนาะ เก็บไว้ในช่องแช่แข็งได้จ้ะ เนื้ออกไก่ก็ค่อนข้างจะแพงเพื่อนๆเอ้ย อะไรก็แพงที่อังกฤษ จอยก็หั่นชิ้นใหญ่ๆจ้ะเขาไม่ชอบกินชิ้นเล็กๆเพราะว่าตอนเอาไปแกงอะมันจะ เละจ้ะจากนั้นจอยก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนิดนึงเอาพริกแกงลงไปใส่จะพริกแกงยี่ห้อนี้เผ็ดเผ็ดเพื่อนๆเลย นะยี่ห้อกนกวันเนี่ยจ้ะ จอยก็ใส่ หัวกะทิไปนิดนึงผสมลงไปจ้ะแล้วก็ผัดให้แบบให้เข้ากันจ้ะนะ การทำอาหารมันก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะเพื่อนๆนะขอให้มันทำแบบว่าสุกแล้วพร้อมกินได้คนกินไม่ท้องเสียก็พอเนาะเพราะว่าอาหาร มันมันคนมันไอ้นี่อ่ะมันเพื่อนมันสามารถ ดัดแปลงได้อ่ะจ้ะนะมันไม่ตายตัว เราก็ผัด ประมาณนี้จอยก็เอาไก่ใส่ลงไปจ้ะนะหน้าอกไก่ใส่ลงไปไปผัดจ้ะ ผัดพอให้เนื้อไก่มันตึงๆจ้ะนะพอตึงๆแล้วค่อย ไอ้นี่จ้ะจอยก็จะใส่พวก กะทินะใส่กะทิใส่เครื่องปรุงอะไรประมาณนี้นี่จะผัดพอให้เนื้อไก่ตึงๆก่อนจ้ะ คนไปเรื่อยๆบ้านจอยเตาบ้านจอยนี่มันเป็นเตาไฟฟ้านะเพื่อนๆจ้ะไม่ใช่เตาแก๊ส ใส่กะทิลงไปสองกล่องจ้ะนี่ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคน ไม่ต้องรอให้เขาเดือดจอยก็จะปรุงรสเลยจ้ะนะ การปรุงรสก็ง่ายๆจ้ะตามที่ว่าเราอยากจะกินน้ำตาลผงชูรส ใส่เกลือไปนิดนึง เนี่ยจ้ะ น้ำปลาค่อยใส่ทีหลังเพื่อนๆ เพราะว่าแฟนจอยเขาไม่ค่อยชอบน้ำปลาเท่าไหร่ไง อันนี้ก็หน่อไม้จ้ะหน่อไม้เขาก็จะฝานเป็นชิ้นๆอย่างนี้จ้ะแล้วขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปในอังกฤษอะจ้ะ ตามด้วยพริกหวานปาปริก้าจ้ะ นี่เราจ้ะฝรั่งเขากินง่ายๆแต่ว่าแค่ว่าต้องเพิ่มผักให้เขาแค่นั้นนะจ๊ะนี่จ้ะใส่น้ำปลาไปนิดนึงจอยไม่ได้ไปซื้อน้ำตาน้ำปลาตาทิพรสเอาไว้นะเพื่อนๆนะมีน้ำปลาตาปลาหมึกแต่ว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแรงไง พี่แอนดี้เขาก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆไม่งั้นก็เฟรนช์ฟรายอะจ้ะนี่กำลังเดือด เดือดให้เขาสุกดีๆจ้ะ คนกินจะได้ไม่ท้องเสียนะเพื่อนๆเนาะ แต่มันเผ็ดมากขนาดจอยๆยังว่าเผ็ดเลยเพื่อนๆ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนี้กินแค่นี้ก็โอ้โหเผ็ดมาก ใส่ใบโหระพาที่น้องออมสินให้มาจ้า มันอร่อยนะเพื่อนๆนะ ถ้ามีใบโหระพาใส่ลงไปเนี่ย มันจะกลิ่นหอม มันอยู่เมืองไทยอะจ้ะ นี่ข้าวร้อนๆ หุงเพิ่งเสร็จจ้ะ จอยก็จะกินก่อนจ้ะ นี่ตักไปเลย จอยจะตักประมาณสองทัพพีจ้ะ นี่ หุงร้อนๆ ข้าวก็ข้าวหอมมะลินี่แหละจ้ะ ตักแกงใส่ลงไปจ้ะ ราดข้าว เดี๋ยวจอยจะออกไปนั่งกินข้างนอกเพื่อนๆ หิวละนี่ เสร็จแล้ว มากินด้วยกันจ้ะทุกคน ร้อนด้วยเป่าด้วยมองด้วยจ้ะ พอหมาข้างบ้านเห่าไงเพื่อนๆ ต้องพากเอาอย่างเงี้ย จอยขอตัวทานก่อนนะเพื่อนๆเด้อ หิวมากแล้วจ้ะ บายค่ะทุกคน